ผมเป็นผู้ป่วยห้าโรคกินยาเยอะมากครั้งละสามสิบกว่าเม็ดต่อมื้อจนเกิดผลของโรคไตวายเรื้อรังในระยะเวลาแค่หนึ่งปีถึงขั้นต้องฟอกไต สวัสดีครับผมธรรมยุทธ สินบุญยสุครับอายุสี่สิบห้าปี ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวครับผมมีปัญหาสุขภาพ เป็นไตวายเรื้อรังต้องฟอกไตวันเว้นวันครับย้อนกลับไปคือผมเป็นผู้ป่วยห้าโรค โรคที่หนึ่งก็คือเจอ หลอดเลือดสมองตีบทำให้พิการครึ่งซีกปากเบี้ยวเดินไม่ได้พิการอยู่สี่เดือน หลังจากนั้นสองปีต่อมาก็มาเจอเบาหวานน้ำตาลสูงห้าร้อย ซึ่งพยายามรักษาตัวเองมาตลอด จน ปีหกหนึ่ง มาต้องทำบอลลูนหัวใจสองเส้น แต่หมอบอกว่าบอลลูนต้องทำสามเส้นแต่เส้นที่สามไม่ร้ายแรงรอทำเวลาสะดวก แล้วก็มาเจอความดันซึ่งความดันสูงถึงสองร้อยแปดสิบไม่สามารถทรงตัวได้ลุกขึ้นนั่งก็ไม่ได้ ก็พยายามรักษาตัวเองมาตลอด ทำให้มันต้องกินยาเยอะมาก จนเกิดผลของโรคไตวายเรื้อรังในระยะเวลาแค่หนึ่งปี ครับ ก็ดูแลตัวเองมาตลอด อาการของไตวายเรื้อรังคือเรามีอาการบวมทานอาหารไม่ได้อ้วกมีอาการอาเจียนตลอด เหม็นกลิ่นอาหาร แล้วก็ไม่สามารถขับถ่ายของเสียได้ ทั้งฉี่ทั้ง ถ่ายหนักไม่สามารถขับถ่ายได้ด้วยตัวเองทุกอย่างต้องใช้ยาตลอดหมอก็ให้ยามา คือทุกอย่างเป็นยาหมดยาครั้งละสามสิบกว่าเม็ดต่อมื้อ ซึ่งเยอะมาก ระยะเวลาอันสั้นแค่หนึ่งปีส่งผลให้ไตผมพัง จนว่าถึงขั้นต้องฟอกไต และการฟอกไตเนี่ยฟอกวันเว้นวันเอาของเสียครั้งละหกกิโลออกจากร่างกายซึ่งค่าของเสียของผมเนี่ย สูงถึง เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ปกติค่าของเสียของคนปกติไม่ป่วยคือไม่เกินยี่สิบ แต่ของผม อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด หลังจาก ฟอกไตมาได้หกเดือน ผมไม่สามารถฉี่ได้สองเดือนไม่มีแม้แต่หยดเดียว ก็ได้รับการแนะนำจาก ผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ให้มาใช้ละอองเกสรดอกไม้สกัด ซึ่ง หลังจากผมทานวันแรกบ่ายสองพรุ่งนี้เช้าหกโมงเช้าผมสามารถฉี่ได้สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร และก็ทานรักษามาเรื่อยๆจนว่าอาการดีขึ้น และสามารถขับถ่ายได้ปกติ ปัจจุบันการฟอกไตเหลืออาทิตย์ละสองครั้ง การฟอกเหลือครั้งละ สองจุดห้า ถึง สาม กิโล ซึ่งอาการอ่อนเพลีย หลังจากการฟอกไตการใช้ชีวิตใช้ได้ปกติอาการอ่อนเพลียก็ไม่มีละ ตอนนี้ก็กลับมาทำงานได้ปกติครับ สุดท้ายอยากฝากถึง ผู้ที่ป่วย ให้หันกลับมาดูแลสุขภาพ เพราะถ้าเราได้ดูแลสุขภาพ ดีตั้งแต่ต้นไม่ต้องมารักษาเหมือนที่ผมเป็นอยู่อย่างนี้ ไม่ต้องมาหาอาหารเสริมบำรุง เพราะการใช้ชีวิตลำบากมาก ไม่สามารถทำงานได้ ซึ่งคนอายุน้อยๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำงานได้อีกเยอะ หันมาดูแลสุขภาพกันนะครับ ครับ สุขภาพกันนะครับ ครับ